สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Chinese for Real Life วันนี้ May Laoshi มาในธีมตรุษจีนนะคะ เราจะมาเรียนรู้กันค่ะว่า วันนี้ในวันตรุษจีน เราจะอวยพรให้กับญาติพี่น้อง คนสนิทหรือเพื่อนร่วมงานอย่างไรได้บ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับคำอวยพรในวันตรุษจีนนะคะ เรามารู้หลักการง่ายๆกันก่อนค่ะว่า วันตรุษจีนเทียบเท่ากับวันขึ้นปีใหม่นะคะ วันขึ้นปีใหม่ของชาวจีนนะคะ วันตรุษจีนเนี่ยเขาอิงตามปฏิทินจันทรคตินะคะ ซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ และวันนี้ค่ะเราจะมาเรียนรู้วิธีการอวยพรแบบง่ายๆนะคะ สไตล์ Chinese for Real Life กันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วลองดูประโยคนี้ค่ะ祝你新正如意新年发财อีกรอบนะคะ祝你新正如意新年发财祝你ก็คือขออวยพรให้คุณนะคะ ตัวนี้จู้หนี่หมายถึงขออวยพรให้คุณซินเจิ้งหรูอี้ซินเหนียนฟาฉายนะคะซินเจิ้งก็คือในโอกาสปีใหม่ศักราชใหม่นะคะรูอี้นะคะก็คือขอให้สุขสมหวังนะคะซินเหนียนฟาฉายอ่ะก็คือขอให้โชคดีร่ำรวยนั่นเอง ทั้งประโยคนี้นะคะ ใจความสำคัญก็คือขอให้สุขสมหวังค่ะ แล้วก็ขอให้โชคดีทางด้านโชคลาภการเงินนั่นเองนะคะ ลองพูดตามอีกครั้งนะคะจู้หนี่ซินเจิ้งหรูอี้ซินเหนียนฟาฉาย ไหนลองพูดดูนะคะ โอเค ถูกต้องแล้วค่ะ ประโยคต่อมาค่ะ新年快乐万事如意新年快乐万事如意สำหรับประโยคนี้ค่ะ ใจความสำคัญก็คือ สวัสดีปีใหม่ แล้วก็ขออวยพรให้สมหวังทุกปรารถนานะคะ จะเห็นว่าเราเจอคำว่าหรูอี้ในประโยคนี้ด้วยนะคะ เมื่อสักครู่ก็มีนะ หรูอี้ก็คือดั่งใจหวัง ว่านชื่อ ว่านคือหมื่น หลักหมื่นใช่ไหมคะ ว่านชื่อก็คือหมื่นเรื่องสุขสมหวังนั่นเองก็คือใช้อวยพรให้ทุกๆเรื่องนะคะ ที่คิดอยู่นะคะ ขอให้สมหวังนั่นเองค่ะ ประโยคต่อมาค่ะ新年快乐工作顺利新年快乐工作顺利สำหรับประโยคนี้ค่ะ ใจความสำคัญก็คือ อวยพรให้ด้านการงานราบรื่นนะคะคำว่างานหรือหน้าที่ค่ะ ก็คือคำว่ากงจั่วนั่นเอง ส่วนคำว่าชุนลี่นะคะ ก็คือราบรื่นนะคะ ก็คือเป็นไปอย่างที่ควรจะเป็นไม่มีอุปสรรคนั่นเอง ลองฝึกพูดตามนะคะ新年快乐工作顺利ลองดูค่ะ ถูกต้องค่ะ ต่อมาค่ะ新年快乐全家幸福新年快乐全家幸福นะคะ ก็คือสวัสดีปีใหม่นะคะ มีความสุขทั้งครอบครัว ใจความสำคัญของประโยคนี้ค่ะ สวัสดีปีใหม่ และก็ขออวยพรในด้านของครอบครัวนะคะ การใช้ชีวิต全家ก็คือทั้งบ้านนะคะอ่าอวยพรให้กับทุกๆคนในครอบครัว幸福ก็คือความสุข ดังนั้น新年快乐全家幸福นะคะอวยพรให้กับทุกคนในครอบครัวเลยนั่นเองค่ะ ถ้าใครชอบประโยคนี้เอาไปใช้ได้เลยนะคะ และประโยคนี้ค่ะ สี่คำสั้นๆนะคะ新年快乐新年快乐ก็คือสวัสดีวันปีใหม่นะคะ ในการอวยพรวันตรุษจีนค่ะ เราจะได้ยินคำว่า新年新年新ที่แปลว่าใหม่ เหนียนที่แปลว่าปีหรือศักราชนะคะ新年จึงหมายถึงปีใหม่นะคะ新年快乐นิยมใช้อวยพรในเทศกาลตรุษจีนนะคะ ซึ่งเป็นการอวยพรนะคะในวันแรกเริ่มนะคะของการเเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะศักราชใหม่ในปฏิทินจันทรคติของชาวจีนนั่นเองค่ะสำหรับเทศกาลตรุษจีนนี้ค่ะ May Laoshi ค่ะ ขออวยพรให้คุณผู้ฟังทุกท่าน มีความสุขคิดสิ่งใดสมหวังทุกปรารถนา新年快乐万事如意工作顺利全家幸福ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ